สวัสดีทุกท่านยามเช้านะครับ สวัสดีผู้รับชมนะครับ ของช่อง PlaiMam Channel นะครับ วันนี้ผมมาถ่ายทอดความสุขของช้างให้ท่านได้รับชมกันนะครับ เป็นความสุขยามเช้านะครับ ของน้องช้าง ซึ่งอยู่รวมกันตรงนี้นะครับ สี่เชือกสำหรับในคอกกว้างตรงแห่งนี้นะครับ อยู่พื้นที่ประมาณ 2 ไร่นะครับ บนพื้นที่กว้างแห่งนี้นะครับ เอ๊ะ จ๊ะเอ๋ เก๋ครับผม พ่อผมอยู่นี่ หนูอยู่นี่ เนาะ นี่ครับ นี่ครับ ไอ้เกดของเรา แหม ไปลูกไป นี่ครับ ดีอกดีใจกัน มาวิ่งเล่น นะครับ พื้นที่กว้างวิ่งเล่น วิ่งไปแล้วนะครับผม วิ่งนู่นถึงนู่นนะครับผมไปอยู่มุมนู่นแล้ว บรรยากาศยามเช้าครับบรรยากาศดีมากนะครับ แสงแรกของวันนี้กำลังจะขึ้นนะครับผมพระอาทิตย์ กำลังจะทอแสงสีทอง ส่องประกายให้กับ น้องช้างของเรานะครับดำเนินชีวิตต่อไปบนพื้นที่กว้าง ทุ่งหญ้านะครับ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อน้องช้างนะครับผม ไปอยู่มุมนู้นแล้ว มาแล้วครับเดินออกมาแล้ว พระอาทิตย์กำลังจะทอแสงอารามนะครับ ชูออกมาแสงสว่างต้อนรับวันใหม่ ของบ้านไร่ใบบุญ ซึ่งมีเนื้อที่กว้างให้น้องช้างได้วิ่งเล่นนะครับเนี่ยครับออกกำลังกายวิ่งกันดูครับ มีคนดูแลเป็นอย่างดีมีอาหารให้ทานมีพื้นที่ให้วิ่ง ซึ่งเป็นความสุขของน้องช้างมากๆนะครับตรงนี้ นะครับ มาแล้วครับมาแล้ว จ้าเอ อาจารย์บุญอาลาอาลามาจากไหนลูกอาลามันจะวิ่งได้นะลูกโอ้อาลา อาใบบุญจะกินนมแม่เลยอาใบบุญนี่แม่ไม่ไหลแล้วแม่หมดนมไหมลูก ใบบุญโตแล้วลูกอย่าไปกินนมแม่ลูกกินแล้วทำไมลูกโอ้หัวไปโดนอะไรมาเนี่ย สวัสดีครับผมอยู่นี่ครับพ่อ ผมมีความสุขมากครับพ่อครับ เนาะ นี่ครับ เนาะ แม่กาลเกต สองคู่นะครับ แม่ลูกสองคู่ที่อยู่ด้วยกันนะครับแม่เมย นี่ครับ ท่านได้เห็นและความน่ารักของน้องช้างเต็มๆ เลยนะครับ สัมผัสเต็มๆ เลยนะครับ ท่านคงจะรู้ดีแล้วก็เห็นแล้วก็คงจะมีความสุขไปด้วยนะครับ กับความสุขตรงนี้ของน้องช้างนะครับผม ไปแล้ว แม่เหมยไปลงน้ำแล้ว แม่เหมยพยายามจะไปหา จะเล่นน้ำ เจ้าบุญพยายามจะไปหาแม่เหมย วิ่ง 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 วิ่งชนกัน ดีใจครับ ได้วิ่งเล่น นี่ครับ ความสุข ช้างมีความสุขประมาณนี้ครับ เอ๊ะ เนาะ ความสุขกันจัง ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจทีมงานของเราด้วยนะครับ วันนี้ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ